จ้า วันนี้ช่องแม่ใหม่น้องปลายก็จะมาเก็บข้าวโพดเนาะจ้ะ
มาเก็บข้าวโพดก่อนจ้า
โอ้ จะแม่นอารมณ์ดีเนาะจ้ะ
<laughs> อารมณ์ดีเพราะมีความสุข
เอ้ย ข้าวโพดเขียววองเนาะจ้ะ
กินข้าวโพดแข้ววอง โอ้ย แข้ววองอยู่บ่จ้า
ตัวนั้นบ่งามดอกจ้า ตัวนั้นจ้า แมงเจาะจ้า
โอ้ย งามอยู่เด้อจ้า
แมลงเจาะจ้า
เป็นตาแซ่บอยู่ อันนี้บ่ เอา
บ่ต้องเอาดอกจ้า ตัวนั้นเก็บเอาทางหน้านั่นจ้า
นี่บ่จ้า
เอ้ย จับอยู่นั่นละจ้า จับอยู่นั่นละ เก็บเอา เออ งามบ่งามก็เก็บเอาก่อนละจ้า
งามบ่งาม
เออ เดินไปข้างหน้าจ้า ข้าวโพดปลอดสารพิษเนาะจ้า
ปลอดสารพิษจ้า
เออ จะทำข้าวโพดปลอดสารกิน กินเองเนาะจ้า ไม่ได้ขาย
เฮาบ่ได้ขาย เฮาปลอดสารจ้ะ
ปลอดสารจ้า เดินไปจ้า
แซ่บคือเก่าละจ้ะ
แซ่บอร่อยเนาะจ้า หาฝักใหญ่ๆก่อนเนาะจ้า
อันนี้
เออ เก็บเอาเลยจ้า ตัวใดฝักใหญ่
คือสิใหญ่อยู่จ้ะ
เออ เก็บเอาเลยจ้า นั่นละจ้า
นี่ ใหญ่ๆเลย
เออ แกะดูข้างในให้ดูด้วย
ไหนเนาะ อุ้ย
โอ้ย พอแล้วจ้า พอแล้ว โอ้ นี่เห็นไหม น่าอร่อยไหม
ถ้าเฮาปอกออก ถ้าเฮาเอาแบบว่าเอาแต่อันนี้ทั้งในต้มบ่อร่อยจ้ะ
ต้มทั้งเปลือกจ้า อร่อย
หมดเปลือกเลย
เดินไป เดินไปเรื่อยๆ เต้นไปด้วย เอ้ย ได้ข้าวโพดสวย
ข้าวโพดสวยๆ ปลอดสารจ้ะ
ปลอดสารเนาะจ้ะ
ไร่ของเรา
ทางหน้าเก็บเลยจ้า เก็บเลย
นี่บ่
นั่นละจ้า จัดเลย
เลย
เอ้ย จัดไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ
กับปลูกบ่หลายหรอกจ้ะ กับพุ่นสุดลูกหูลูกตาเลย
เออ ปลูกไม่เยอะเนาะจ้ะ ปลูกพอได้กิน แต่ว่าก็หลายเติบ
ก็หลายเติบ แต่ที่เด็ดเอาไปปันพี่น้องกินคือเก่าละจ้า
แจกคือเก่าละจ้า
แจก
ไปจ้า เอาข้างหน้าเก็บเอาเลยจ้า
นี่บ่จ้ะ
นู่นนะจ้า นี่ นี่ข้างหน้า นี่ นี่
นี่
โอ้ย ข้าวโพดแก่กับบ่ฮู้เนาะจ้า เก็บเอาเลยจ้า สองฝัก เก็บเอาเลย
นี่
เออ
จะไปฝากพี่น้องคือเก่า
แม่นจ้า เก็บเอาเลยจ้า
พี่น้องเยอะ
เออ เก็บเอาเลย
ทางนี้บ่ฮู้ขายจ้ะ ขายบ่เป็นคือเพิ่น แจกอย่างเดียว มีอะไรเราก็ต้องแบ่งปันกันกิน อ่ะ เอาไว้นี้ก่อน
วางไว้ก่อนจ้า วางไว้ก่อน
บ่ได้เอามาจ้า ฝ่าแห้งหลาย
เออ ได้แล้วเนาะจ้า บ่ต้องแกะดอกจ้า เดินไปเลยจ้า
<laughs> เอาไว้นี่ละ โอ้ย ได้ละ เอาไปได้นี่
เก็บไปเรื่อยๆเนาะจ้า ฝักเล็กฝักใหญ่ผสมกันเนาะจ้า ทางหน้าก็เก็บเลยเหลืองแล้วเนาะจ้า
อันนี้เนาะ
โอ้ย บ่เห็นบ่จ้า
นี่
นั่นล่ะจ้า
อันนี้ก็เหลืองแล้ว
เหลืองแล้วก็เก็บเลยจ้า เก็บเลย
อะไร มาเจออะไรล่ะแบบนี้เนาะ
เออ เดินไปเลยจ้า เอ้า ข้าวโพดยังเป็นแบบนั้นเหรอจ้า
เอ้า
โอ้ย บ่แม่นข้าวโพดบอกเลขบ่จ้าแบบนี้
ใช่ล่ะจ้ะ
โอ้ย นับเบิ่งจ้า มีจักเมล็ด
อุ้ย นับไม่ถ้วนเลยจ้ะ
อ้าว
นับบ่ถ้วนหรอกจ้ะ
ถ่ายคลิปไปก็จะมีเสียงเครื่องบินเนาะจ้ะ เออ เพิ่นซ่อม ซ่อมบ่จ้า จ้า เพิ่นซ่อม เสียงเครื่องบินรบเนาะจ้ะ
ซ่อมเครื่องบ่
ซ่อมเครื่องจ้ะ มันซ่อมเครื่องเนาะจ้ะ เพราะว่าแม่ใหม่น้องปลายนี่อยู่ใกล้ช่องอานม้าเนาะจ้ะ
ก็เลยจะมีเสียง
บ้านของแม่ใหม่น้องปลายนี่ จะอยู่ช่องอานม้า จะใกล้ช่องอานม้าเนาะจ้ะ
เอาเลยบ่จ้ะนี่
บ่ต้องเอาดอกหญ้าตัวนั้นจ้ะ
ที่จังใหญ่อยู่
ว้าว พอแล้วจ้ะ ส่ำนี่
จ้ะ
อ้าว คลิปนี้แม่ใหม่น้องปลายก็ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวเก็บข้าวโพดก่อนจ้า
เก็บข้าวโพดก่อนเด้อจ้า